เจ้าบ่าวก่อนนะคะแล้วก็เจ้าสาว
สองฝ่าย นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ถ้าขาด พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายงานวันนี้ก็จะไม่ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ
ค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอเรียนเชิญทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนดีกว่าค่ะเอาเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะคะกล่าวคำอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งไทยลูกแล้วก็ทาง แขกผู้มีเกียรติจากทางพนัสนิคมแล้วก็พี่ป้าน้าอาพี่ๆน้องๆของ ทางผมนะครับทางฝ่ายเจ้าสาว แล้วก็ที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะครับขอบคุณคุณรงครอบทองแล้วก็คุณสุดารัตน์ครอบทอง ที่อยู่ที่นั่งที่โต๊ะหน้าเลยครับนี่เป็นแม่งานตลอดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย คือ เขาสองคนเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าผมไม่รู้มาก่อนว่า เขารักกัน เคยเจอครั้งสุดท้ายตอน วันที่5 ธันวาคม ปี 2557 นะ รู้สึกจะไปนั่งร่วมโต๊ะกับคุณตุรงค์กับคุณแม่ใหญ่ด้วย แล้วเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็เขาชอบพอกันผมก็ไม่รู้ผมก็นึกว่าเป็นเพื่อน เขาก็บอกกับผมว่าเขาเป็นเพื่อนกัน ผมไม่ได้กีดกันเป็นเพื่อน นะครับแล้ว มาวันหนึ่ง เขาก็เกิดพูดง่ายๆว่ามาสู่ขอกันแล้วก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าคือลูกสาว อันนี้ผมเป็นคนพูดตรง ลูกสาวผมยังเรียนไม่จบผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมรีบมาขอกันอย่างนี้ ใช่ไหมครับแล้วเสร็จเรียบร้อยก็คุณแม่เขาก็จัดการคุณพ่อกับคุณแม่คุณพ่อกับคุณแม่ทางนู้นเนี่ย เขาบอกว่าเขารักน้องใหม่เหมือนลูกของเขา เราก็ไม่ได้ว่าแต่ความรู้สึกตรงนั้นก็อยู่ในใจตลอด แต่พออยู่มาได้ประมาณสัก เดือนกันยายน
โทรมาหาพ่อไหม
มีคนน้อยขึ้นมา ความรู้สึกที่ เจ็บอยู่ในใจเป็นน้ำตา
จ้าลูก
ไหลออกมา
จ๋า
ดีใจได้เขา
ยังอ่ะทำงานอยู่
วันนั้นมาไม่เคยพูดเลย
อยู่แถวนี้แหละ
แล้วจริงๆพอหลังจากที่ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยก็บอกกับน้องทั้งคู่ว่าชีวิตคู่เนี่ยเหมือนกับที่เจ้านายผมคุณตุรงค์บอกว่า
อยู่แถวนี้แหละอยู่ โรงเรียนใหม่ อะไรนะ
วันนี้มันเป็นเพียงแค่
อ่าใช่ใช่ใช่
เริ่มต้นเท่านั้น
แล้วเป็นไงบ้างน้องโวยวายไหมงอแงไหม
ยังเดินทางอีกไกล ผมกับแฟนผมกับเจ้านายผม
อืมดีแล้วดีแล้วดูแลให้ดีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ผมพยายามจะเดินรอยตามเจ้านายผมคุณตุรงค์กับคุณดารัก
นะจ๋าเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อกลับแล้วนะคะ
เพราะว่าเขารักกันมาเขาไม่เคยมีปัญหา
ค่ะค่ะได้ค่ะลูก
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะเจริญรอยตามพี่ของเขา ที่เขาทำมาให้ผมเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วผมก็สอนกับลูกตลอดเวลาว่า
น้องเฟรม
ขอให้เขาดูคุณพ่อใหญ่คุณแม่ใหญ่เป็น
ปราด เจ้าหมูปราด
ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่ปลายเล็บของเขาที่เขามีความรักให้กัน ตลอดระยะเวลาที่ผมรู้มาเนี่ย30 กว่าปีเหมือนกัน เขายังรักแฟนเขาเหมือนเดิมเหมือนกับผมยังรักแฟนผมเหมือนเดิม
โอเคไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณนะครับ วันนี้อาจจะพูดมากเพราะว่าอยากจะพูดให้ทุกคนได้รู้ว่าตันใจจริงๆวันนี้ แล้วก็พยายามจะบอกกับน้อง ทั้งมาร์คทั้งใหม่ โดยเฉพาะมาร์คเป็นคนที่เริ่มต้นเพราะเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่เคารพผู้ใหญ่ แล้วก็มีอะไรก็คุยกันแล้วก็มีอะไรก็เราก็ยังพยายามจะบอกว่า ขอให้ยึดในสิ่งที่ดีๆอย่าลืมวันที่เราฝ่าฟันอุปสรรคมากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ถามว่าพ่อเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ แต่ลูกสาวผมรู้เขารู้ว่าอะไรเขาทำอะไร พอถึงวันนี้เป็นวันที่พ่อกับแม่ สบายใจที่สุด ผมเชื่อว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็เป็นอารมณ์เดียวกับผม ผมเชื่อว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าขอให้เขา เจริญรอยตามความรักที่พ่อใหญ่มีให้กับแม่ใหญ่ที่พ่อมีให้กับแม่ ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปผมขอเพียงแค่นี้ผมพอใจแล้วครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นคำอวยพรจากฝั่งเจ้าสาวนะคะต่อไปขอฝั่งเจ้าบ่าวด้วยค่ะให้กล่าวคำอวยพร
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในนามของ เจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะต้อง ขอบอกตรงๆว่า ต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของ เจ้าสาวที่ลูกชาย ทำไม่ดีไว้นะคะแต่ว่า ก็ได้รับความเมตตาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องมาร์คต้องเป็นเด็กดี นะคะ อย่างน้อยคือ มีตัวเล็กแล้วนะคะต้องรักน้องใหม่แล้วก็น้องมิลิน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของตัวเองนะคะ คนชลบุรียินดี รับน้องใหม่เป็นสะใภ้ชลบุรีด้วยนะคะ แล้วก็ มีอะไร ก็ขอให้บอกพ่อแม่ พ่อแม่พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกทุกอย่าง อย่างอะไรก็ตามแต่เราผู้ใหญ่จะมองปัญหาของเด็กๆได้ แล้วก็จะช่วยแก้ปัญหานะคะ ก็อย่าง คนชลบุรีก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ ได้มาในงานวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
ขอพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็ อยากจะให้กล่าวขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม กล่าวคำขอบคุณสักเล็กน้อยเนาะครับผม
ก็ขอบคุณที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ
เอาละค่ะก็ผ่านช่วงพิธีการไปแล้วนะคะ